อ่าก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม Channel วรพัฒน์พรหมกสิกรนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเอ่อ My Full Bottle in Stock นะครับ หรือว่า Full Bottle ที่ผมมีอยู่นะ ก็ตอนนี้ก็มีที่เสริมเสริมเหลืออยู่ก็มี ห้า คู่นี้นะครับผมเดี๋ยวคู่อื่นเนี่ยเดี๋ยวตามมาแน่นอนนะครับ ก็แต่จะเมื่อไหร่ก็ต้องติดตามชมกันเองนะครับ คู่ที่จะมารีวิวนี้ก็จะมี Honk Gatling Rocket Panda Fire Hedgehog Phoenix Robo Phoenix Robot อะนะครับผมจำชื่อไม่ได้ Rose Copter นะครับผมโอเคนะก็พวกนี้เนี่ย Panda Rocket เนี่ยเป็น ดี เอ็กซ์ แค่คู่เดียวนะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะผมได้มือสองมานะครับโอเค เราก็มาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ Honk Gatling นะครับผมก็ดูที่ขวดทากะกันก่อนนะครับ นี่อันนี้ชื่อขวดทากะนะ นี่นะครับผมทากะหรือเป็นขวดสีส้มนะครับ เขย่าได้เหมือนเดิมนะครับ คู่นี้ไม่ใช่ ดี เอ็กซ์ นะ คู่นี้มันกาชานะครับ ต้องเพราะว่าผมได้เป็นมือสองเด้อ นี่นะครับผม มาฝาเป็น T กับ G นะครับ T คือทากะ G คือ Gatling นะครับผม โอเคนะ ก็ต่อมาขวด Gatling นะครับ นี่เห็นไหมก็เป็นรูปปืน Gatling เลยนะครับผม ฝาเป็นสีเทานะครับ โอเคนะครับผม ก็ไอ้ขวดไอ้อันนี้เอาเฉพาะขวดทากะนะครับ ขวดทากะเนี่ยไม่ได้เอ่อมีไม่ไม่ได้ base match ได้แค่ขวด Gatling นะครับ ยังเอาไป base match กับขวด Metal เพื่อแปลงร่างเป็น Rider Oath ได้อีกนะครับผม โอเคครับ เราก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวดูทีเดียวเลยนะครับ แล้วค่อยเล่นทีเดียวดีกว่านะครับ โอเค ต่อมาขวด Panda ครับ นี่ขวด Panda เป็นขวดสีขาวนะครับผม ฝาก็เป็นสีขาวนะ อันนี้สัญลักษณ์เป็น P กับ R นะครับ ก็ P ก็คือ Panda R คือ Rocket นะครับ นะเขย่ามันมากนะ โอเค ต่อไปขวด Rocket นะครับ หรือว่าจรวดนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นรูปจรวดเลยนะครับ เห็นปะอ่า นะครับผม ฝาเป็นสีฟ้านะครับ นะก็ เอ่อ ถือว่าโอเคนะครับ สวยนะ ซึ่งขวด Rocket เนี่ยไม่ได้ base match ได้แค่ขวด Panda นะครับ ยังเอาไป base match ได้กับขวดยูโจอีกด้วยนะครับ เพื่อเป็น Mask Rider Fourze นั่นเองนะครับผม นะ ก็เป็นตัวโปรดผมเลยนะ โอทโฟเซ่เนี่ยนะครับ โอเคมาดูกันต่อที่คู่นี้เนี่ยผมขอไม่ดูขวดเม่นนะ เพราะว่าขวดเม่นเนี่ยผมเคยให้ดูตอนรีวิวตัวอาวุธดาบของ Rider Build ไปแล้วนะครับ เพราะนั้นจะข้ามไปเลยดูแค่ขวดนี้พอครับ รถดับเพลิงครับ หรือว่ามันออกเสียงว่าโชยโบสะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าผมออกผิดก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมนะ แล้วเดี๋ยวไปกดหัวใจให้ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น H กับ S เอช เอส ก็คือ H ก็คือ Harinezumi S ก็คือโชยโบสะนะครับผม ใช่ชื่อนี้หรือเปล่าวะนะ ออกไม่ถูกเลยนะครับ นี่ ขวดนี้ได้เป็น เอส จี นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ มันต้องซื้อพร้อมไอ้ Pandora Panel นะครับ ผมไม่ได้ซื้อนะ นะครับผมนี่ฝาเป็นสีแดงนะครับ นี่เห็นไหมเป็นรูปรถดับเพลิงเนี่ยมีลายไฟด้วยนะครับผม นะ สวยมาก โอเค ต่อมามาดูที่ Phoenix Robot กันต่อครับ ขวดนี้เป็นขวด Phoenix นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะ เออสีมันจะแปลกๆนะครับ เพราะว่าเห็นไหมว่ามันจะ ลงสีแค่ตรงลวดลายถูกไหมครับ แต่ว่าตรงรอบๆ Full Bottle เนี่ยเขาลงเป็นสีใส เพราะว่ามันเป็นขวดจากเขตโฮคุโตะนะครับผม ซึ่งไอ้พวกที่ผมให้โชว์ก่อนหน้านี้มันเป็นเขตโทโตะนะครับ ขวดจากเขตโทโตะมันก็เลยต่างกันนะครับผม อันนี้เป็นจากโฮคุโตะนะครับ มันก็เลยลงแค่ลวดลายนะครับ ก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ นะ เห็นไหมจะเห็นได้ว่าขวดของโทโตะเนี่ยเขาจะลงสีแบบ รอบๆ Full Bottle เลยนะครับ ลงทั้ง Full Bottle นะครับผม นะ แต่ว่านี้จะลงแค่ลวดลายนะครับผม โอเคนะ ฝาเป็น P กับ R เหมือนกัน ก็เหมือนกับ Panda Rocket นะครับ เห็นปะ แต่แค่มันคนละสีแค่นั้นเองนะครับผม P ก็คือ Phoenix R ก็คือ Robot นะครับผม โอเค นะ ต่อมา Robot Full Bottle นะครับ อันนี้ก็เห็นไหม ลงสีเทาแบบเข้มๆ เฉพาะตรงลายรูปหุ่นยนต์ด้วยนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนใสเหมือนเดิมนะครับ R ก็นี่ R ฝาเป็นสีเทานะครับผม เออ หมุนได้ นะ โอเค ฟืบ โอเคนะครับ ต่อไป อุ้ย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 นะ กล้อง กล้องล้มซะแล้วนะครับ ขออภัยด้วย นะ โอเค มาดูต่อกันที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาดูต่อกันที่ Rose Copter นะครับ คู่สุดท้ายของคลิปนี้ นะครับผม นี่ อันนี้เป็น Rose นะครับ นี่ โห สีสวยมากเลยนะ ผมชอบ นะ มันออกจะ แดงอมชมพู นี่มันสีชมพูปะเนี่ย เออ นะครับผม นะ ผมชอบนะ สวย นะครับ ฝาเป็น R กับ H นะครับ R ก็คือ Rose H ก็คือ Helicopter นั่นเองนะครับผม โอเค เรามาดูต่อกันที่ ขวด Helicopter นะครับ นะ อันนี้ก็ นี่เป็นรูป Helicopter มาเลยนะครับ ซึ่ง Rider Grease เนี่ยเคยใช้ด้วยนะครับ ในการบินหนีศัตรูนั่นเองนะครับผม นะ ซึ่งไอ้ขวดนี้มันใช้บินหนีศัตรูได้ด้วยนะครับผม โอเคนะ อันนี้นี่นะ อาร์ เอช นะครับ มาเริ่มเล่นกันที่ห้อง Gatling ก่อนเลยนะครับ มา ผมขอแต่ละคู่เนี่ย ผมขอไม่ใช้ท่าไม้ตายนะครับ เพราะว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เพราะว่าไม้ตายมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ผมก็ Vortex Finish เย่แล้วก็เหมือนกันหมดนะครับ แค่เปลี่ยนตรงสีไฟ เพราะนั้นขอข้ามเลยนะครับ ข้ามไปตรงไม้ตายนะ เอชิน โอเค มาต่อกันที่ Panda Rocket นะครับผม เนี่ยฮะ คือข้างซ้ายมันรัวๆนิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะครับ เฮชิน โอเคนะครับ ต่อมาครับ เอ่อ Fire Hedgehog นะครับผม โอเค เฮชิน โอเค เฮชิน ต่อไปครับผมคู่สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ที่ผมเอามารีวิวในวันนี้นะ Rose Copter ครับ เอาตรงๆนะครับ เอา เอาตรงๆนะ ผมชอบเสียงแปลงร่างไล่นี้มากเลยนะครับ มันดนตรีแนวสเปนจริงๆนะครับผมก็ เอ่อ หมดแล้วนะครับ สำหรับการรีวิว My Full Bottle in Stock นะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยนะครับ วันนี้ก็วันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผมก็ Happy New Year นะครับนะ ก็เดี๋ยววันนี้มีลงสองคลิปนะครับ เดี๋ยวไม่ได้มีแค่คลิปนี้นะ ก็เดี๋ยวคลิปสุดท้ายผมจะปิดด้วย เอ่อคลิปอะไรนะครับ เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะ ก็ต้องรอดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับ สวัสดีครับ Happy New Year นะครับ